โอเคผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมดีมคุงนะครับผมอาจจะ วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft เป็นเกมที่ชื่อว่า Murder นั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้ผมเรียบเอ้ยผมตายได้ไงเนี่ย เฮ้ยโอเคผมก็มาเกมที่2ต่อนะครับผมคือผมยังพูดไม่เสร็จเลยนะโดนฆ่าซะแล้วนะครับนะโอเคก็หลายๆคนอาจสงสัยว่าเอ้านี่ไม่ใช่พี่เต้เหรอนี่ใครเนี่ยเป็นใครมาจากไหนอะไรอย่างงี้ครับผมขอแนะนำตัวเองก่อนละกันนะว่าผมเนี่ยชื่อดีมนะครับผมนะทำ YouTube เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะครับนะก็ cast Minecraft เหมือนกันเนี่ยแหละครับนะก็ใครอยากรู้ก็ไปดูกันได้นะครับผมนะก็คือผมมาช่วยพี่เต้อัดคลิปนะครับผมเพราะว่าพี่แกเขาไม่ค่อยว่างนะครับนะผมเลย มาช่วยเขานะครับเพราะว่าเขาเคยช่วยผมมาเยอะนะครับนะโอเคเอ้ยเมื่อกี้หรือเปล่าเมื่อกี้หรือเปล่าไม่ใช่เขาถือทองนะครับผมนะโอเคก็วันนี้ผมมาเล่นเกมนะครับไม่ได้เกม Murder นะครับผมนะโอเคก็เราจะมาดูกันว่าใครจะเป็นฆาตกรนะครับผมแบบบอกเลยนะว่า skill การจุกของผมเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะผมบอกเลยผมตายยากมากผมพูดเลยแต่เมื่อกี้คือผมพลาดไงคือเมาส์ผมอ่ะมัน lag เว้ย ไอ้ข้างหลังนี่ใช่ไหมไม่ใช่นะ โอเคอุ้ยมีศพแล้วว่ะ ชิบกายแล้วมีศพแล้วครับท่านผู้ชมเอาไงดีครับตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะ โอเคเดี๋ยว มันลุ้นจริงนะ ต้องมาอุ้ย อ้าวอ้าวอ้าวเราเจอแล้วเราเจอแล้วนะครับเราเจอแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บทองให้ได้10ก้อนแล้วเราจะมาเอาธนูมายิงมันกันนะครับโอเค รอเลยเราต้องค้นหาธนูก่อนอันดับแรกนะครับผมนะไปไอ้นี่กลัวไอ้นี่กลัวกูไม่ได้เป็นเพื่อนกูไม่ได้เป็นนะกูไม่ได้เป็นใจเย็นนะเราไม่ได้เป็นนะ โอเคเราหาทำไมทองมันหายากจังวะ ดูดิ ทองหายากเกินบางทีเนี่ย โอเคเจอแล้ว1ก้อนเจอแล้วจ้า1ก้อนโอเค2ก้อนอุ้ย2ก้อน3ก้อนเราเป็น4ก้อนแล้วนะครับผมนะโอเคนั่นไงฆาตกรที่แท้ทรูนะครับผมนะเขาอยู่บนรถไฟนะมีคนบอกอยู่นะ โอเคเราจะต้องหาทองให้ได้ให้ไวที่สุดนะ โอเคหรือว่าเขาจะฆ่าก่อนเราก็ดีไปนะครับนะถ้าเกิดมีแบบว่าแบบคนที่เป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยฆ่าไปก่อนก็ยังดีนะครับนะไม่ต้องให้ผมออกลงก็ได้นะเอาจริงอุ้ยมันตุบตับกันแล้วนะครับนะตุบตับปรับตุบ <laughs> โอเคเราต้องแนบเนียนดีๆนะแบบว่าเราทำเป็นแบบว่าแบบไม่มีธนูแบบคนใส่ซื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเรามีธนูแล้วก็ยิงมันตายอะไรเงี้ยนะครับนะแต่รู้สึกว่าฆาตกรตัวนี้น่าจะโหดพอสมควรเลยนะโหดใช้ได้เลยนะเท่าที่ผม แบบได้ยินเสียงการฆ่าของมันเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้ผมได้ธนูมาแล้วนะครับ โอเคเรามาหากันดีกว่าว่าเจ้าฆาตกรตัวนั้นอยู่ไหนเจ้าฆาตกรสุดน่าประหลาดอยู่ไหนนะ เราต้องหาแล้วเราต้องหาแล้วไม่ได้แล้วเราต้องหา เฮ้ยมัน จะหวัดดีจ้าหวัดดีหวัดดีหวัดดี GG ไปดีครับ GG ไปนะครับนี่นะครับผมลืมบอกว่าผมเป็นยศ YouTube เหมือนกันนะครับในเซิร์ฟ Hypixel นะครับนะโอเคก็ไปดูเกมต่อไปกันเลยครับผม โอเค มาเกมต่อไปเรานี่คือแบบว่านะเราจะต้องเป็นฆาตกรนะครับผมนะใครยังไม่เคยเห็นผมเป็นฆาตกรนี่ก็คือแบบว่าจะได้รู้นะว่าผมเนี่ยแบบ skill การฆ่าเป็นอย่างไรนะครับนะ ได้ฆ่าคนแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราจะได้ฆ่าคนแล้วนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะมาฆาตกรแบบเป็นแบบไหนแล้วแต่เราเลยนะครับแต่เราเลือกแบบนี้นะครับแบบเปิดเผยไปเลยนะไม่ต้องกลัวว่าใครจะเป็นฆาตกรอะไรอย่างนี้นะครับ นะ มีใครสงสัยอะไรเราไหมไม่มีเด้อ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 อ้าวหนีแล้วนะครับไอ้นี่มันจะไปบอกเพื่อนไม่ได้ไม่ให้ไปบอกไม่ให้ไปบอกข้าไม่ให้นายไปบอกอย่างแน่นอนนี่นี่นี่เจ้าไปไหนเจ้าไปไหน <laughs> เจ้าไปไหนได้ไปไกลหรอกนะ ในเมื่ออยู่ในมือข้าแล้วไอหินแกคิดว่าแกเนียนมากเหรอแกคิดว่า แกคิดว่าแกเนียนมากเหรอแกคิดว่าเนียนมากเหรอเมื่อกี้ผมผิดพลาดนะผมลืมกระโดด ไม่เป็นไรช่างมันนะครับนะเฮ้ยอาจจะเมื่อกี้แวบๆใช่ป่ะนันนาเอ้ยมีใครเดินอะไรเล่นๆแถวนี้ ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าผมเป็นนะครับนะเพราะว่าคนที่เห็นเนี่ยไม่มีชีวิตรอดแล้วนะครับอันนี้ฆาตกรเก่าฆาตกรเก่า เฮ้ยมันรู้จุดผมแล้วว่าผมเป็นไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเฮ้ยจะ จื้อนี่เอาใครจะยิงใครจะยิงใครจะยิงดอลลาร์ดอลลาร์ก็โดนไปนะดอลลาร์นี่ครับ step กัดเฮ้ย โอเคเฮ้ยมันชนกันครับเฮ้ยเจอ คือเมื่อกี้ผมพลาดนะครับ เสียดายอ่ะเอาโถ่เอ้ยคือแบบ ผมคีย์บอร์ดผมมันจะพังแล้วอะครับนะก็เลยแบบว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะ ก็เลยไม่เป็นไรนะครับนะก็ถือว่า skill ผมเนี่ยยังฆ่าได้ดีอยู่นะแต่คือแบบว่าเสียที่ว่าอุปกรณ์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะ นะครับผมว่าจะ เก็บทองไปเรื่อยๆนี่แหละครับนะเราก็กลับมาสู่เป็นคนบริสุทธิ์เหมือนเดิมนะครับ น่าเสียดายนะครับนะก็โอเคก็ไหนๆก็ มากันแล้วก็หลายๆคนบอกว่าอยากให้พี่เต้มาอัดคลิปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็โอเคเดี๋ยวผมจะบอกพี่เต้ให้ว่าให้พี่เต้มาอัดคลิปแต่คลิปนี้ผมขอ 10,000 ไลค์ ผมขอแค่ 10,000 ไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะไปบอกพี่เต้เองว่าพี่เต้เด็กอยากดูคลิปรออยากดูพี่เล่น Minecraft มานานแล้วพี่เล่นให้ดูหน่อยอะไรอย่างงี้ 10,000 ไลค์เท่านั้นนะครับเดี๋ยวพี่จะไปคุยกับพี่เต้ให้นะครับพี่กับพี่เต้เนี่ยก็ เป็นพี่น้องกันแต่ไม่แท้นะครับเป็นพี่น้องกันที่รู้จักกันทาง YouTube นี่แหละครับนะแต่ก็แบบสนิทสนมกันนะครับนะแล้วก็ผมเนี่ยจะมาทำคลิปเรื่อยๆเลยนะช่องพี่เต้เนี่ยนะครับเพราะว่าผมมาช่วยพี่เต้ไงนะพี่เต้เขาไม่ได้ว่างตลอดหรอกครับนะก็คนดูอาจจะเห็นผมบ่อยๆนะครับนะแล้วก็เห็นในช่องพี่เต้แล้วก็เห็นพี่เต้ก็บ่อยอยู่นะครับแล้วก็เห็นผมบ่อยเหมือนกันนะครับคงไม่งงกันเนาะแล้วก็อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมเล่นได้ทุกเกมเลยนะครับเท่าที่ น้องๆขอมาพี่ก็เล่นได้หมดนะครับผมนะแล้วก็ใครอยากรู้เกี่ยวกับตัวพี่ก็ไปดูช่องดิมคุงเอาเองเนาะช่องพี่เองนี่แหละนะครับนะ ก็หลายๆคนอาจจะบอกว่าผู้ติดตามพี่เท่าไหร่ตอนนี้ผู้ติดตามพี่จะ300,000แล้วนะครับนะ นะครับประมาณนั้นแหละแล้วใครอยากรู้เกี่ยวกับตัวพี่ก็ไปดูในช่องนั้นได้นะครับพี่มี Q&A อยู่นะครับนะ โอเคตอนนี้เราก็เก็บทองไปเหมือนเดิมนะเมื่อกี้โดนฆ่าแบบโง่ๆเลยนะครับนะเราเอาแต่โมพูดไงนะเอาแต่แบบคุยโมโอ้อวดนะครับนะเราก็แบบว่าไม่พูดมากเจ็บคอนะครับเราขอแบบว่าพูดน้อยต่อยหนักดีกว่านะครับ นะโคตรโหดกระโดดยิงนะครับนะถ้าถามว่าพี่ชอบเล่นเกมอะไรตอนนี้พี่ชอบเล่นเกม Free Fire กับ PUBG นะครับนะแล้วอยากให้พี่เล่นเกมอะไรคอมเมนต์กันได้นะครับพี่ไม่บังคับนะว่าอยากให้พี่เล่นเกมอะไรคือแบบไม่บังคับพี่ไม่โกรธอะไรเลยนะอยากให้พี่เล่นเกมอะไรก็พี่ก็เล่นได้หมดนะครับนะจัดไป นะครับผม ก็คอมเมนต์กันได้นะครับอย่าลืม 10,000 ไลค์นะครับจะเรียกพี่เต้มาให้ cast เกมกันนะครับนะ โอเคตอนนี้เราก็เก็บทองไปเรื่อยๆนะครับนะ ไป ไปไปปึ๊บนี่เป็นไง step การเก็บเงินไอ้เก็บทองดิไอ้บ้าโอเคปั๊บเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เอ้ยอย่านะอย่านะข้ารู้นะเกิดอะไรขึ้นเอ้ย ไม่นะ ไม่นะนักสืบตายแล้วแล้วใครจะเป็นนักสืบแทนเราต้องหาคนที่มาสืบทอดตระกูลในการเป็นนักสืบนะครับ นะ ไม่นะ เราต้องดูก่อนว่าใครเป็นฆาตกรนะครับ เราสงสัยคนนี้มาก เราสงสัยคนนี้ ผมว่าคนนี้เป็นนะครับนะเสื้อดำเนี่ยแหละ ชัวร์ หรือคนนี้วะ หรือคนนี้ ใช่นายหรือเปล่าวะเอ้ยหรือผู้หญิงคนนี้ เราต้องดูดีๆนะครับนะ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเรายิงผิดเนี่ยเราก็จะตายด้วยนะครับ อยู่ไหนนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแง่แง่แง่ไม่แน่นะครับนะเรา เกมนี้เราไว้ใจใครไม่ได้นะครับนอกจากตัวเราเองนะครับ นะเราต้องมีสตินิดนึงนะครับในการเล่นเกมนี้นะครับ นะไอ้นี่คงไม่ใช่แล้วแหละมันคงคล้างของมันแล้วนะ เราต้องดูดีๆนะว่าใครเป็นฆาตกรที่แท้จริงที่แท้ทรูนะ เราต้องอ้าวมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นนะครับนะ แล้วธนูก็ตกอีกเหมือนเดิมนะครับเราสงสัยว่าใครจะเป็น คงไม่ใช่ฝูงนี้แหละเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวแต่ศพอยู่นี่เอ้าเฮ้ยแต่ศพอยู่นี่เดี๋ยวผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า ผู้หญิงคนนี้คือผู้ต้องสงสัยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปหาคนที่สืบทอดตระกูลเป็น คนนี้หรือเปล่าวะเฮ้ย ไม่ละไม่นะไม่นะ โอ้ ผมมาพลาดตอนนี้โอ้โหไม่เป็นไรเราไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับ โอเคเรามาเกมต่อมาแล้วนะครับนะโอเคมา เฮ้ยโคตรพลาดเลยนะครับนะคือเราเป็นนักสืบที่ยังไม่ยอดเยี่ยมเท่าไหร่นะครับแต่เราก็ไม่ได้เป็นนักสืบนะเราแค่เก็บธนูเราเป็นแค่คนบริสุทธิ์ที่สามารถฆ่าคนได้นะครับนะสามารถฆ่าฆาตกรได้นะครับ แต่เราก็ต้องระมัดระวังอย่างมากเลยนะครับนะ อย่างเมื่อกี้เนี่ยสติหลุดก็จบเลยนะครับนะตอนนี้ก็ต้องดูดีๆว่าใครจะเป็นฆาตกรที่แท้ทรูเฮ้ยมีการเกิดฆาตกรรมเกิดขึ้นแล้วนะครับตอนนี้แล้วจะเป็นใครนะครับเรารอดูกันเลยนะครับเราดูจากด้านบนเนี่ยแหละครับ ว่าใครฆ่ากันนะครับ ใช่คนนี้หรือเปล่าไม่รู้ผมลงไปเก็บทองก่อนนะครับ ทองมีค่าแต่ผมไม่ได้ทองสักทีได้แล้ว ใครเป็นฆาตกรเฮ้ย ฮันแน่ใครฆ่ากันนะ เฮ้ยเอาเฮ้ย เดี๋ยวโอ้โห โอ้ ฆาตกรตัวนี้โหดมาก หายตัวได้เฉยใครวะ ไม่ โอ้ไม่นะผมตายได้ไงเนี่ย เฮ้ยแย่จริงๆเลย โอเคตอนนี้เราอยู่ในเกมที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับนะแต่คงจะเป็นเกมสุดท้ายที่เราจะเล่นนะครับโอ้โหนี่มันเกมแรกที่ เราเปิดคลิปแล้วเราตายนี่หว่าไอเวน นะครับนะโคตรเสียดายเลยนะผมพูดตรงๆนะครับนะโอ้แม่น้ำสวยมากเลยนะครับนะเฮ้ยรู้สึก สดชื่นเหลือเกินกับบรรยากาศในเช้านี้วันนี้เป็ดน้อยโอ้โห ว่าไง ว่าไงหวัดดีหวัดดี เป็ดน้อยนี่คือตื่นมาก็แบบว่าสว่างสดใสนะครับว่าจะไปหาอะไรกินหน่อยนะ วันดีเพื่อนโอ้โหวันนี้มีแต่ชุมชนที่น่ารักทุกคนเลยไม่มีฆาตกรตัวไหนเลยนะวันนี้ เอาเรือออกฝั่งไปแล้วเหรอเนี่ยปกติจะมีเรือนะเนี่ยแม่ มันเป็นเช้าที่สดใสจริงๆนะสวัสดีครับ เฮ้ยรู้สึกว่าบรรยากาศโอ้อยากซื้อของอะครับ อ๋อผมไม่มีตังค์ผมขอโทษครับ <laughs> โอเคเฮ้ย ว้าวนี่มันอะไรวะเนี่ยสวยเหลือเกิน แม่ เฮ้ยวันนี้เป็ดน้อยนายตามเรามาอย่างนี้ไม่ได้นะ นายพูดอะไรกับเราไม่ได้เลยอะไรเนี่ยนายจะให้อะไรเรา โอ้แล้วนายก็เดินหนีเราไปอ้าวจบเกมซะงั้นอะไรกันเนี่ยงงเลยนะ โอเคผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์ถึง 10,000 ไลค์นะผมจะให้พี่เต้เนี่ยมาเล่นนะครับผมโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ช่องเต้เอ็กซ์ไฟเออร์แล้วก็ดีมคุงกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ดีมคุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม yeah.